หนังสือการเจรจาต่อรองของอธิคม สวัสดิญาณ บทที่หนึ่ง ยุทธวิธีหลอกล่อ หนึ่ง เปิดราคาให้สูงไว้ก่อน มีเคล็ดลับสามข้อ สอง ไม่รีบร้อน มีสิบสามข้อแนะนำ สาม จับผิค่อนแคะ ในนั้นมีเป้าหมายผู้ซื้อสี่ข้อ เป้าหมายผู้ขายห้าข้อ สี่ อย่าใจเร็วด่วนได้ ห้า แสดงน้ำใจเล็กน้อย หก ไม่มีงานเลี้ยงที่ดี เจ็ด กำหนดเวลาสุดท้าย ในกำหนดเวลาสุดท้ายมีกลยุทธ์สิบวิธีผู้ซื้อตัดสินใจซื้อ และกลยุทธ์สิบเอ็ดวิธีกระตุ้นผู้ขาย แปด กำหนดเวลาสุดท้าย แบบที่สอง ไตร่ตรองปัญหาสามข้อ เก้า พงหนาม แผนการอันแยบยล สิบ จัดกลุ่มตามประเภท สิบเอ็ด รู้จักพูดขำขัน สิบสอง คุณสมบัติอันพึงมีของยอดนักเจรจา สิบสาม วิธีอ่อนข้อ มีแปดวิธีอ่อนข้อในอุดมคติ สิบสี่ การอ่อนข้อที่ไม่เสียหายแม้แต่น้อย มีสิบสองวิธีอ่อนข้อไม่ทำฝ่ายตนเสียหาย ข้อสิบห้า รุกด้วยการถอย กลยุทธ์แยบยลแปดประการ สิบหก ยั่วน้ำลาย สิบเจ็ด เลือกสถานที่เจรจาที่ได้เปรียบ ในนั้นถ้าต้องจัดที่อื่น สี่มาตรการป้องกันล่วงหน้า สิบแปด หลุมพรางของตัวเลข สิบเก้า กลยุทธ์เหนือคาดหมายวิธีใช้แรงกดดัน ในนั้นมีเก้าแบบที่เราอาจประสบ ยี่สิบ ข่าวกรองและสายลับทางการค้า ในนั้นมีสิบสี่วิธีมาตรการลดการรั่วไหลของความลับ บทที่สอง ยุทธวิธีกระโดดค้ำถ่อ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ไม่มีศัตรูที่ควรมองข้าม ในนั้นมีมาตรการทำให้อีกฝ่ายถูกโจมตีหกสภาพ ยี่สิบสอง ตัวเลขที่คล้ายใช่แต่ไม่ใช่ ยี่สิบสาม ทะลวงจุดสำคัญ ยี่สิบสี่ ตีเหล็กเมื่อยังร้อนแดง ในนั้นมี สิบเอ็ด เทคนิคตัวอย่าง ยี่สิบห้า ใช้ทั้งไม้ใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง ในนั้นมีหกวิธีรับมือไม้แข็ง ยี่สิบหก นักสืบเอกชน ยี่สิบเจ็ด คิดถึงหัวอกคนอื่น ในนั้นมีคำถามตนเองก่อนเจรจาสามข้อ ยี่สิบแปด แสร้งระเบิดอารมณ์ ยี่สิบเก้า หน้าที่ของผู้เจรจาโดยตรง สามสิบ วิธีขจัดและบั่นทอนความเห็นคัดค้าน ในนั้นมี เก้า ขั้นตอนฝึกฝน สามสิบเอ็ด ประสิทธิผลจากข้อเรียกร้องที่สูงมาก สามสิบสอง วิธีฝ่าความชะงักงัน มี สิบห้า วิธี สามสิบสาม ความนอบน้อมจริงใจ สามสิบสี่ อ่านทบทวนสัญญาอย่างละเอียดรอบคอบ วิธีแก้ช่องโหว่ให้ไม่ปฏิบัติตามสัญญา สาม ขั้นตอน สามสิบห้า วิธีใช้ตัวประกัน ในนั้นมี ห้า วิธีรับมือเรียกค่าไถ่ สามสิบหก เลือกตัวแทนเจรจาที่กล้าพูดคำว่าไม่ สามสิบเจ็ด วิธีตีไข่ ในนั้นมี หก วิธีรับมือคนตีไข่ สามสิบแปด ระวังความอ่อนเพลีย สามสิบเก้า ถามให้ถึงที่สุด สี่สิบ คำนึงถึงความสัมพันธ์ทางการค้า บทที่สาม ยุทธวิธีเตะลูกหนัง ข้อ สี่สิบเอ็ด ผลของตำแหน่งที่นั่ง สี่สิบสอง ชิงอำนาจการกระทำ มีหลักการ ห้า ข้อ สาม สี่สิบสาม วิธีเรียกร้องความเห็นใจ สี่สิบสี่ อย่าคิดเอาเอง สี่สิบห้า ตอบกลับแบบปลอดภัยแบบที่หนึ่ง ในนั้นมีข้อแนะนำ เก้า ข้อ สี่สิบหก ตอบแบบปลอดภัยแบบที่สอง มี ยี่สิบสาม ถ้อยคำ สี่สิบเจ็ด การเจรจาแบบอเมริกันและฝรั่งเศส ข้อดีวิธีอเมริกันมี สี่ ข้อ สี่สิบแปด ปัญหาหลักลักหนักลักหน้า คำสอบถามลดบรรยากาศตึงเครียด เจ็ด ข้อ สี่สิบเก้า แสร้งทำผิด มีข้อควรระวัง สาม ข้อ ห้าสิบ ให้ราคาเท็จ มีวิธีรับมือ หก ข้อ ห้าสิบเอ็ด อย่าจ่ายเป็นเงินมัดจำล่วงหน้า ข้อยกเว้น สาม ข้อ ห้าสิบสอง วิธีขึ้นราคา ห้าสิบสาม อ่านกลยุทธ์ขึ้นราคา มาตรการประมาประกอบพิจารณา หก ข้อ ห้าสิบสี่ กลยุทธ์เตะลูกหนัง มาตรการรับมือ ห้า ข้อ ห้าสิบห้า ถูกจำกัดถึงจะมีอำนาจ ห้าสิบหก ข้อจำกัดที่เป็นผลดี ในนั้นมีข้อจำกัดด้านการเงิน เจ็ด ข้อ ข้อจำกัดด้านเงื่อนไขการชำระเงิน เก้า ข้อ ข้อจำกัดเกี่ยวกับระเบียบขั้นตอนและนโยบายบริษัท สิบสอง ข้อ ข้อจำกัดเกี่ยวกับกฎหมายและการประกันภัย สิบ ข้อ ข้อจำกัดด้านวิศวกรรม ห้า ข้อ ข้อจำกัดที่เป็นผลดีด้านอื่นๆ สาม ข้อ ห้าสิบเจ็ด ดูถูกผู้ใหญ่ไว้ก่อน ห้าสิบแปด กฎ เก้าสิบ สแลช สิบ ของปีเตอร์ ห้าสิบเก้า การแลกเปลี่ยนใต้โต๊ะ อันตรายของการเจรจาแบบไม่เป็นทางการมี ห้า ข้อ หกสิบ คุณสมบัติอันพึงมีของนักเจรจา มีคุณสมบัติ สิบสาม ข้อ บทที่ สี่ ยุทธวิธีกงล้อ หกสิบเอ็ด อย่าหลงกลนโยบายเปิดประตู หกสิบสอง ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับเชิญ หกสิบสาม ศิลปะการปฏิเสธ มี เจ็ด วิธีทำให้อ่อนยอมอ่อนข้อ หกสิบสี่ มังกรเทพเห็นหัวไม่เห็นหาง หกสิบห้า ระวังทุกจังหวะก้าว มี เจ็ด ข้อแนะนำ หกสิบหก หาข้อพิสูจน์ หลักการมี สี่ ข้อ หกสิบเจ็ด ประเมินกลยุทธ์การเจรจาอย่างระมัดระวัง ในนั้นมีถามตัวเอง หก ข้อ หกสิบแปด ต้องระวังพวกได้คืบเอาศอก หกสิบเก้า ลักษณะการอ่อนข้อ แปด ชนิด เจ็ดสิบ การเลือกจังหวะโอกาส เจ็ดสิบเอ็ด เล่นแง่สารพัด เจ็ดสิบสอง กลยุทธ์กงล้อ วิธีรับมือ เจ็ด ข้อ เจ็ดสิบสาม เปลี่ยนจากแขกเป็นเจ้าบ้าน เจ็ดสิบสี่ ตีให้ถูกจุด คาดเดาความต้องการ สิบเก้า ข้อ เจ็ดสิบห้า ความยุติธรรมสมบูรณ์ เจ็ดสิบหก แบกภาระเท่าๆกัน เจ็ดสิบเจ็ด ตัวเลขที่ลงตัว เจ็ดสิบแปด แลกเปลี่ยนใต้โต๊ะ หก ข้อป้องกัน เจ็ดสิบเก้า รู้เขารู้เรา ในนั้นมีหาคำตอบ หก ข้อก่อน แปดสิบ หลักการเจรจาต่อรอง ยี่สิบเอ็ด ข้อ บทที่ ห้า ยุทธวิธียื่นคำขาด แปดสิบเอ็ด รู้จักใช้ผู้เชี่ยวชาญ มี ห้า ข้อแนะนำ แปดสิบสอง สีซอให้ควายฟัง แปดสิบสาม ไม่มีเงินมากกว่านี้แล้ว แปดสิบสี่ ไม่มีเงินมากกว่านี้แล้วจริงหรือ ในนั้นมีต้องระวัง เจ็ด ข้อ แปดสิบห้า ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว ใช้ แปด กลยุทธ์ แปดสิบหก คัดเลือกอย่างพิถีพิถัน ทางเลือกมี สาม ทาง แปดสิบเจ็ด วิธีให้ประมูล แปดสิบแปด รับมือวิธีให้ประมูล มี เก้า ข้อวิธีขจัดความยาก แปดสิบเก้า วิธีขายความคิด มีเคล็ดลับ แปด ข้อ เก้าสิบ ขอบเขตการประนีประนอม เก้าสิบเอ็ด พีระมิดแห่งความแห่งชีวิต เก้าสิบสอง สร้างหมอกควันอำพราง มี สิบสอง หมอกควัน เก้าสิบสาม วิธีตั้งคำถามและตอบคำถามอย่างมีประสิทธิภาพ ในนั้นมี สิบเอ็ด ข้อหลักการ สิบสอง ยึดมั่น แปด คำถามโน้มนำ เจ็ด คำถามไม่โน้มนำ เจ็ด คำถามกระตุ้นการคิดการตัดสินใจ สิบ คำถามให้ได้ข้อมูล เก้า คำถามกระตุ้นให้อีกฝ่ายคิด สิบแปด คำถามสิ้นสุดการกระตุ้นให้ตัดสินใจ เจ็ด คำถามไม่เกรงใจ ห้า คำถามคลุมเครืออย่างรู้ความคิดของอีกฝ่าย เจ็ด คำถามนำ หก คำถาม หกข้อย้อนถาม หก คำถามตรงไปตรงมา เจ็ด คำถามลักษณะจบ เก้าสิบสี่ วิธียื่นคำขาด ในนั้นมี ห้า เหตุผล เก้าสิบห้า วิธีรับมือกับการยื่นคำขาด ห้า วิธีอย่างการตัดสินใจ เก้าสิบหก ราคาสุดท้าย ในนั้นมีการพูดยืดหยุ่น สี่ อย่าง การเลือกเนื้อหา สี่ แบบ การเลือกผล ห้า แบบ การเลือกที่มั่นคง สี่ แบบ การเลือกระยะ การเลือกเวลา หก แบบ เก้าสิบเจ็ด วิธีรับมือกลยุทธ์ราคาสุดท้าย เก้าสิบแปด วิธีพรางตา มี ยี่สิบห้า วิธี เก้าสิบเก้า ซื้อก่อนเจรจาทีหลัง สถานการณ์ที่จะใช้มี เก้า แบบ หนึ่งร้อย ทำให้เป็นความจริงก่อนค่อยเจรจา วิธีใช้พลิกแพลงในระหว่างดำเนินกลยุทธ์มี สิบห้า ยี่สิบห้า แบบ วิธีรับมือ เจ็ด แบบ บทที่ หก ยุทธวี ยุทธวิธีตีพรางเจรจาพราง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจรจา เอ้ย โจมตีทางอ้อม มี เจ็ด รูปแบบ หนึ่งศูนย์สอง วางกลลวง หนึ่งศูนย์สาม วิธีสื่อสารอย่างแยบยล มีวิธีกล่อม หก วิธี หนึ่งศูนย์สี่ เทคนิคการเกลี้ยกล่อม มี สิบสาม ทฤษฎี หนึ่งศูนย์ห้า ข้อเสียของการเจรจาทางโทรศัพท์ ในนั้นมีข้อแตกต่างจากเจรจาซึ่งหน้า สิบเอ็ด ข้อ ข้อเสีย สาม ข้อ หนึ่งศูนย์หก หลักการเจรจาทางโทรศัพท์ สิ่งในนั้นมีสิ่งที่ควรทำ สิบ ข้อ สิ่งที่ไม่ควรทำ ห้า ข้อ หนึ่งศูนย์เจ็ด ข้อดีของการเจรจาค้าขายทางโทรศัพท์ ในนั้นมีดีกว่าซึ่งหน้าเพราะบรรลุเป้าหมาย สิบ ข้อ หนึ่งศูนย์แปด รบเร็วชนะเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า ความสามารถในการตั้งคำถาม ในนั้นมีวินิจฉัยตัวเอง สิบ ข้อ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ช่วงชิงเงื่อนไขพิเศษ ในนั้นมี หก วิธีรับมือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง การรับปากก็คือการอ่อนข้ออย่างหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง วิธีใช้เงินปลอมอย่างแยบยล ในนั้นมีวิธีเปรียบเทียบเงินแท้กับเงินปลอม ห้า วิธี หนึ่งหนึ่งสาม การรับฟังคือการอ่อนข้อที่ราคาถูกที่สุด ในนั้นมี สิบ ข้อ หนึ่ง ความรับผิดชอบของผู้พูด เก้า เกิดจากผู้ฟัง ห้า ข้อหลักของผู้ฟังที่ดี หนึ่งหนึ่งสี่ พรรคพวกที่ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรอง ในนั้นมีบุคคล ห้า ประเภทช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองผู้ขาย เจ็ด บุคลิกฝั่งผู้ซื้อ หนึ่งหนึ่งห้า โห่ร้องทางตะวันออก โจมตีทางตะวันตก ในนั้นมีสาเหตุที่ต้องใช้ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งหนึ่งหก โจมตีพลางเจรจาพลาง ในนั้นมี เก้า ข้อปฏิบัติการให้ผู้ขายกังวล เก้า ข้อปฏิบัติการให้ผู้ซื้อกังวล หนึ่งหนึ่งเจ็ด บทบาทของคนกลาง ในนั้นมี เจ็ด ข้อคนกลางช่วยได้ หนึ่งหนึ่งแปด ใช้คนกลางผ่าทางตัน ข้อเสีย ห้า ข้อ หลุมพราง สอง ประการ หนึ่งหนึ่งเก้า เลือกคนกลางด้วยความระมัดระวัง ในนั้นมี สี่ ข้อเลือกคนกลาง หนึ่งสองศูนย์ ขว้างหินถามทาง ในนั้นมี สิบสอง ข้อใช้หาข้อมูล หก ข้อแนะนำ บทที่ เจ็ด ยุทธวิธีปลูกปั่น หนึ่งสองหนึ่ง ลงทุนในสินค้าที่ตลาดต้องการ ในนั้นมีวิธีวินิจฉัย สิบสาม ข้อ หนึ่งสองสอง ปฏิเสธการต้อนรับที่ไร้มารยาท ในนั้นมีเจตนาลดทอน สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งสองสาม บุคคลที่สาม ในนั้นมีผลดี สี่ ข้อ หนึ่งสองสี่ สงครามจิตวิทยา หนึ่งสองห้า ใช้มโนคติด้านต้นทุน หนึ่งสองหก มาตรฐานราคาสูงสุดและต่ำสุด หนึ่งสองเจ็ด การเตรียมการเจรจา หนึ่งสองแปด จริงลวง หนึ่งสองเก้า กลยุทธ์ปลุกปั่น ในนั้นมีปลุกปั่นผู้ซื้อ ห้า กลยุทธ์ ปลุกปั่นผู้ขาย ห้า กลยุทธ์ หนึ่งสามศูนย์ เทียบราคา หนึ่งสามหนึ่ง อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ ในนั้นมี ห้า อำนาจและศักยภาพรับมือ หนึ่งสามสอง อำนาจต่อรองของผู้ขาย สิบสี่ ข้อจำกัดของผู้ซื้อ หนึ่งสามสาม ควรเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ ในนั้นมี ห้า เรื่องราวหลังเซ็นสัญญา หนึ่งสามสี่ วิธีรับมือข้อเรียกร้องที่ไร้เหตุผล ในนั้นมี แปด วิธีควบคุมอารมณ์โกรธ หนึ่งสามห้า อำนาจที่แท้จริงอยู่ตรงไหน ในนั้นมี สิบ ข้อต้องรู้ข้อมูลให้มากยิ่งขึ้น หนึ่งสามหก สร้างสถานการณ์ขู่ขวัญ ในนั้นมีขีดเส้นแบ่งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย แปด ข้อ หนึ่งสามเจ็ด อย่าแก้ปัญหาตามอารมณ์ หนึ่งสามแปด วิธีรักษาหน้า ในนั้นมี ห้า วิธีลดความรู้สึกปรปักษ์ของซื้อ และ สาม วิธีรับมือภาวะอีหลักอีเหลื่อ หนึ่งสามเก้า กลยุทธ์แบบวงตระกูล มีวิธีรับมือ ห้า ข้อ หนึ่งสี่ศูนย์ ความรู้เกี่ยวกับการต่อรองราคา คุณต้องทำให้ดีกว่าเจ้านั้น ผู้ซื้อใช้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ต่อไปนี้ สี่ ข้อ บทที่ แปด ยุทธวิธีหายสาบสูญ หนึ่งสี่หนึ่ง ให้สำรวจในขอบเขตจำกัด หนึ่งสี่สอง กลยุทธ์อ่อยเหยื่อ ในนั้นมีวิธีรับมือ เจ็ด ข้อ หนึ่งสี่สาม กลยุทธ์หายสาบสูญ ในนั้นมี สี่ เป้าหมาย ห้า วิธีรับมือ